อากาศหนาวๆแบบนี้คิตตี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภาคเหนือกันค่ะ เราจะไปล่าหมอกที่ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย และพาทุกคนไปเที่ยวเมืองมันดิฟที่ภาคเหนือ ที่กว๊านพะเยาจังหวัดพะเยาค่ะ ไปชมทริป 3 วัน 2 คืนที่เชียงรายและพะเยากันได้เลย
นี่ค่ะ วันนี้เราพักกันที่ ร้อยรักภูชี้ฟ้านะคะ นี่แบบกระโจม นี่ดูดิ คือแบบมินิมอลมาก พอเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าดันตอนเช้าก็จะมีหมอก เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบโดมบ้าง อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ แต่ว่าของพี่แค่เปิดข้างหน้าได้เฉย
เปิดม่านมาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเห็นวิวตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ทำการอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คืนนี้เป็นคืนแรกที่เราจะพักกันที่เชียงรายนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแล้วกัน โอเค
ชีวิตคือการเดินทาง มองโลกกว้างใหญ่ เวลาช่างผ่านไว ใช้ชีวิตให้คุ้ม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงกว่าๆแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว ได้รูปเยอะมาก เราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือการกินหมูกระทะนั่นเองค่ะ หมูกระทะ พี่ก๊อฟ เราจะกินหมูกระทะ กับฟ้า สีสวยๆ อร่อยแล้วฟินมาก ตอนนี้เราก็อยู่ในกระโจมแล้วนะคะ ก็กำลังจะ เตรียมตัวนอนแล้ว แล้วคือดูใส่กี่ชั้น 1 2 3 แล้วก็ถุงมือไหมพรมอีกนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ฝันดีทุกคน ฝันดีก่อนเร็ว <laughs> อะไร บ๊ายบาย ฝันดี ตอนนี้ก็ ตี 5:04 อันนี้ก็เป็นรถที่เราจะไป เที่ยวกันนะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ 8-10 องศาประมาณนี้ ลมมันเย็นนะ ปกติคุณลุงเขาบอกว่าหมอกค่อนข้างสวยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ โชคดีไหมที่จะได้เห็นหมอกนะ ซึ่งเรามาที่นี่ก็เพื่อจะมาดูหมอกนะ ถ้าโชคดีก็คงจะได้เห็นนะทุกคน โทษนะคะ อันนี้เดินขึ้นไปไกลไหมคะ อ๋อ โอเค เกือบโลหนึ่งโอเคแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะขึ้นไปตรงยอดภูชี้ฟ้าด้านบนนะคะ จะต้องเดินไปนะ ขอไปหาซื้ออะไรกินก่อนแล้วกันเนาะ ไปค่ะทุกคน เดินขึ้น ทางมันไม่ได้ยากมากนะ แต่แค่ว่ามันแค่ชันสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ค่อยได้เดินเขาก็อาจจะแบบเหนื่อยนิดนึง ทางถือว่าดีนะ แต่แบบถ้ามันเจอน้ำหน่อยมันก็อาจจะลื่นนะทุกคน ก็ต้องเดินระวังระวังที่สำคัญอย่าลืมไฟฉายนะคะสำคัญมาก ตอนนี้นะคะ ก็ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:22 ก็ อากาศเย็นๆนะคะ วิวสวยมากๆ เห็นไหม พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เป็นแบบไข่แดงเลย ฟ้าคือแบบ สวยมาก ชอบมาก ทริปนี้คือถือว่าโอเคนะสำหรับเราชอบ นี่ ถึงที่พักแล้วนะคะ
โหสะบัดสะบัดตูดกระเดาเลยอะ
ตัวกระเดาคืออะไร อะไรคือตัวกระเดา ข้าวเช้าวันนี้นะคะ เป็น ข้าวต้มกับอะไรอ่ะ วุ้นเหรอ
ไม่รู้
สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคน กินก่อนนะ กำลังจะเตรียมตัวลงไปที่ พะเยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่พะเยาค่ะ ไป นี่นะคะเรา ได้ห้อง ติดกับกว๊านพะเยาเลยแบบหนึ่ง มีทีวีแล้วหนึ่งอ่ะนั่งดูทีวีหนึ่งอ่ะ โอเคพอมาปุ๊บ ห้อง เรา มีทีวีอีกแล้วสรุปใครดูทีวีกี่คน Walk in closet นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำมีอ่าง นะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะก็เราลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กินปลาหมึกย่างค่ะ วิวก็คือเอ้ยอยู่ไหนฉันอยู่ไหนฉันอยู่แบบพัทยาบางแสนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรืออยู่ที่ใต้จังหวัดไหน อันนี้เราอยู่พะเยาจ้า นี่ค่ะเรามาถึงตลาดคนเดินแล้วจากที่สุ่มๆ ทางมาก็เจอนี่ ซื้อเหมือนไม่เคยกินข้าว ซื้อตอนหิวมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ ดูดิ ไปเดี๋ยวเรากลับ ที่พักโรงแรมกันดีกว่า นี่เราก็จัดเป็น ขนมปังเนยกระเทียมหนึ่ง
นี่เหรอ อร่อยอยู่ ร้อนๆไม่หวานมากอ่ะใช่ปะ
ได้อยู่เอามะม่วงมากินหน่อย อร่อย จิ้มพริกสักหนึ่ง
อร่อยปะ
ก็เดี๋ยวเราจะ นั่งรอพี่เขามาก่อนแล้วก็จะไปกินข้างบนเพนท์เฮาส์ <laughs> ไปกิน กับข้าวกันด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังมีพรุ่งนี้ต่ออีกวันหนึ่งนะคะที่เราจะไปไหว้พระกลางน้ำกัน นะคะซึ่งไม่รู้ว่าตี้จะได้ไปไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ตี้มีสอบนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนี่แหละเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหมนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะไปวัดกลางน้ำนะคะ ทำบุญใส่ บาตรกันสักหน่อยนะคะก็เดี๋ยวเรารอพี่ๆเขามาเจอกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปวัดกลางน้ำกันเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันกลางน้ำนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือกว๊านพะเยานะ ตอนนี้เราก็เก็บของสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไปเลยละกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน